สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีสแต็กแดกนะครับ วันนี้พาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์นะฮะ
เออน้องฟอน
วันนี้อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ
ไป อันนี้ไปขี้เตา
ดูเต่าตะนุ
เตา อะไรอ่ะเพิ่นนี่ย่านเตาเว้ย
อันนี้ ปลาเทพสแต็กแดกนะครับ
งู น่ะเพิ่นกันงูบ่
ดูเสื้อครับ ดูเสื้อ
พ่อไปเบิ่งงู
เออลูก เออย่างเขากล่องก็ลูกย่างเขากล่องไป
เอายับ
มาเป็นครอบครัวนะฮะ ดูเต่าใหญ่ครับ ไป เต่ายังก่อนเห็นไหม
เตางับ
เออ
นี่มันมีชื่ออยู่นี่
อืม โอ้ย
ตัวใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่แห้งเอาเลยหล่นโอ้
เต่าเต่าเต่าระวังมันงับมืออย่าให้ตำอย่าตำ ฝ่าบ่ห้องบ่ปล่อยคือกันกับตุ๊กแกได้นี่
อืม
เต่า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 มันมีสีขา
เต่าเต่า
เต่าเต่าเออเต่าเต่า
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
อืม
เอาอยู่บ่
เต่าเต่า
เป็นอย่าง โอ้โคตรใหญ่อุบาทอุบาย
โอ้ย
เอาโตไปตลอดเลย
<laughs> ตัวไปบลอดเลยสัน <laughs> เอาตัวไปบลอดเลย
<laughs> นั่นนักกระดองกับพ่อแห้งเลย
ทอผู้เฒ่า
อืม
อันนี้เป็นเต่าทอผู้เฒ่า
นั่น นั่นนักกระดองกับพ่อแห้งเลยเนี่ย
หนักหนักมันหนัก
อืม
โอ้ไปแต่ไปอย่างมาอย่างเนาะนายเอ่ย
ผู้เฒ่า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 พันปี
นี่ครับ เดินมาหากล้องแล้วนะฮะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าพันปี
อืม
โมบจูดกูดเลยบ้านี่
เอ้ยหมูเอาอันนี้ว่าง
นอนกินเลยเลย
อืม
กินหากมันอยู่บ่ เขาบ่กินบ่กินหาก มันกินยากแท้ว่ะ
อีพ่อ ชอบเบิ่งกล่องไปแล้ว
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวย่างไปก่อน
อ่อนเต่าตัวนั้นน่ะมันขาบมาก่อนเต่าผี มันบ่อยู่ เต่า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 มันมีสีขา ไปใส่ล่ะ
พี่แม่นั่งพี่แม่ นี่
เอาตัวนี้นี่โหดแห้ง
บ่
เออมันนี่เสียงคืองูนี่
โอ้ย บูมันคือฟือคักแท้
เออ
มันคือฟือคืองูนี่
นั่นแหละมันดูคืองูนี่ยังวะ
โอ้ยตาย
เต่าเต่าเต่า
โอ้หายแห้ง
ให้ เต่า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 
โอ้มีสองตัวเลยตัวนี้
เฮ้ย ว่าสั่นว่าจะโง่นั่นแหละมันปูใช่ไหมเขาเลยแยกบอก
อืม
เออ นี่เขาทางนี้เขาทางนี้
ไปดูงูนะฮะทีนี้
นี่ ถ่ายรูป
ป๋าเทพสแตกแดกนะครับ
ยันด่านนะ
อันนี้เป็น สัตว์เลื้อยคลานนะครับทางเข้าสัตว์เลื้อยคลานนะครับเข้าไปดูสัตว์เลื้อยคลาน นะฮะ
นี่มันยานนี่มันยาน
<laughs>
มันเสียมันนั่งมันยาน
โอ้โห
โทรศัพท์เด้ออยู่ใต้ห้องใหม่เด้อ
อืม
ยายจ๋า ก็เป็นก็งู
ไปแดงมาลูกมั้ย
งูสิงนี่นี่งูสิง
เดี๋ยวพอพาไป
งูนี่นี่
ใส่ลูกใส่
เขาออกมาลูก
พอมา กับหลานเร็ว ค่อยๆย่างเข้าไปลูก เดี๋ยวน้ำถึก อันนี้เป็นเข้ามาที่สัตว์เลื้อยคลานแล้วนะฮะอันนี้เป็นงูปล้องทองนะครับงูปล้องทองนะครับท่านผู้ชม
อันนี้งูมีสองตัวเลย
นะครับ ไหนอันนั้นงูอะไรลูก่
นี งูเขียว
อันนี้งูเขียวเนาะโอ้งูเขียว
มันมีสองตัว
อันสามด้วยลูกหนูข้างบนด้วยอันตัวหนึ่งเห็นไหมน่ะสามตัว
สามตัวด้วย
งูปล้องทอง
งู เขียวกาบหมากนะฮะ
นี่
อันนี้งูเขียวเหมือนกันนะครับหางไม้อันนี้กาบหมากเหมือนกันแต่หางเหมือนไม้
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้มันจะเป็นอะไรเนี่ยงูเขียว
อันนี้งูเขียว
อันนี้
งูเขียวหางไม้ทองเลื้อยอันนี้
งูเขียว
ปาเข้าไปดูข้างในอุโมงค์
ตัวนี้กัดตายดิ
ฮะ
กัดตายดิ
กระต่ายเลยเหรอ
งูกระปะนี่
ใช่ไหม งูกระปะ
นั่นไงเห็นแล้ว งู
เดี๋ยวป๋าเทพเข้าไปเร็วๆเข้าไปในอุโมงค์
เขียวหางใหม่
เข้าไปนะครับป๋าเทพสแต็กแดก Channel นะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าอุโมงค์นะครับ
เข้าด้านนู้นนะครับ เข้าทางด้านตัวลูกกบยักษ์ครับผม
งูไม่ใช่ตัวเล็ก
เขาบอกให้เขาทางนี้
เขาทางนี้ทางออกตัว
เออทางออกน้องออมผ้ายางไปเรื่อยเลย
ใช้พ่อใหญ่อยู่ไส
ไม่ได้เพิ่งกำลังมา
มาพี่ ทางเขาทางพูด
ไปทางพุ่นลูกไปทางพุ่น เดี๋ยวไปดูกันทางเข้านะครับ
บ่มีอันนี้มันเป็นอันนี้คือ เขาต้องไปเบิ่งสมุน อันนี้มันเป็นโค้งของมันซื่อ
วัตถุ
มีแต่ปาดไม่เอาไม่หย่อนเลย
นะครับอาหารของป๋าเทพนะครับ อันนี้จะเป็นเต่าเหมือนกันครับผม น้ำตกครับผมโอ้สวนสัตว์นะครับ โอ้ เย็นดีมากเนี่ยครับป๋าเทพสแต็กแดกนะครับ ป๋าเทพสแต็กแดก Channel นะครับ ใส่เสื้อให้หนึ่งตัวนะครับแขนยาวนะครับสีขาว จะเดินไปนะครับนำทางไป
พ่อ
ครับ
เข้างัวแล้ว
เออ
เนี่ย
นี่เต่า
เต่าเต่า
เออเต่า
เต่า
เต่า
เต่ามาตรงนี้ มาตรงนี้พ่อ
เอาเบิ่งไก่บ่ค่ะ
งูเห่างูเห่า งูเห่า เห่าหมอเลยเห่าหมอ
ยันยัน ยันยันอ้าวเอามองนี้มันอัพ
ไปคนเด้อ
เห่าหม้อเห่าหม้อเห่าหม้อ
งูยังก่อนครับป๋าเทพงูยังก่อน
เห่าหม้อ
เห่าหม้อเหรอ
นี่ไง เห่าหม้อ
อุ้ยมันกำลังสีแท้
อันนี้เหลือมอ่ออันนี้เหลือมอ่อ
มันอย่างนี้มันอย่างนี้มันจะกินฝน ปกติมันนอนเขาจะบูด
แล้วที่แพ้บ่
แม่นบ่แม่
แพ้พังคันน่ะบ่อ๋อ
นี่แค่เป็นนี่ดี
อู้บ่เด็กตัวหนึ่งแม่มันนอนอยู่พุ่นพุ่น
ไหน
อู้นอนอีกเลยกระลากอยู่พุ่นแม่
โอ้
โอ้ยอย่างนี้เสียฝนเสียข้างนอก
มันได้กินฝน อุ้ยมันอยากออกอะไร
ออก ออกบ่ได้
อยากเล่นน้ำ
มาห้าว มาห้าว
อุ้ยคนจริงลูก
แล้วมีโจร
สองตัวคนข้างในตัวหนึ่ง
สอง
คนข้างในมันนอนอยู่
ตัวนี้นี่บ่มันพางโตคือกันกับเปลือกขาวเลยตัวนี้
ผมไม่เห็นนะ
เอาบ่เห็นดิ
บุซองมึงบ่เห็นเลยจะไปทางไหน
ผู้ใดหาเห็น
มันเขาลือ นอนอยู่นี่แท้
เออมันจะเลย
แต่ก่อนมันสิอยู่นี่
อันนี้บ่มีสัตว์
นี่แต่ว่ามันลี
เว้ยมันจะกินฝนมันนี่ล่ะ
โอ้ย
งูจงอาง
จงอางนี่นี่
โอ้ยแม่โอ้ยคนเออ
ผมพี่ลูกเลยพอเลย
โอ้ย
ของแท้แม่พระนอมเลยนี่มึงจะ
ขาบากบากเลย
ฝนตกเลยมันได้กินไอฝนไงมันฝนตกแห้งนี่
งูจงอาง
เอองูจงอาง คุณอ่ะมึงกี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย
มันได้กินฝนเลย
มึงกี่ล่ะครับใหญ่แน่นะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขาลูก อุ้ยแต่เห็นในป่าหยางนั่นน่ะก่อนนะ
ใหญ่แห้ง
ยันได้แลนอยู่
มึงลำโตเนี่ยครับพี่น้องลำโตใหญ่แห้งนะครับ อันนี้เป็นโง่
นอนคนอยู่ในโอ่ง
เป็นโง่จงอางนะครับผม โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปทีละช่องครับพี่น้อง
งูเห่าหมอ อันนี้นอนคนอยู่ในโอ่ง อันนี้สองตัว
มันบ่เห็นหรอกครับพี่น้องมันอยู่ในของทองคำเนี่ยครับนะข้างในนะครับ โอเคเนาะ
สองตัวเลย
งูเห่าหมอ
งูเห่าหมอ
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
งูเห่าหมอครับพี่น้อง สองตัวครับตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้ตัวหนึ่งอยู่เทิงนะฮะ อยู่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ
อุ้ยหลอกเกียดหลอก
อืม
คุณเด้คุณเด้คุณเด้คุณดูจะคุณได้ไล่
แมนเห็นอยู่
เห็นบ่แม่
งูทับสมิงคานะครับอันนี้
เห็นน่ะนั่น
โอ้ยเห็นเด็กมันหลีอยู่ในบักเผากับแม่น่ะขาวๆจุดๆน่ะ
นี่ครับเนี่ย
อุ้ยงูอย่างนี้
นี่นะครับ
งูเห่าคนที่สยาม
เนี่ย
อุ้ยตัวเนี้ยงูเห่าตัวนี้งามแห้งเลย อุ้ยเมื่อกี้
โอ้ยงามแห้ง
งามแห้ง มันเนี่ยหัวมันพออยู่นี่นี่ เอองามแห้ง
งูเห่าพิษสยาม
คนที่
นี่หล่ะเบิ้ง
อันนี้งูเห่าพิษสยามนะครับ
งู
อืม
เฮ้ยพี่มันแพง พี่ไม่ยังไม่
โอ้เพลงงามแห้ง เดี๋ยวดูตอนแผ่นะครับ ตอนแผ่พังพาน
เออกำลังเพล มันเห็นผล
เนี่ยครับ นี่ครับแผ่แล้วครับแผ่แล้ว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  สุดยอด
เป็นตาย้าน
แผ่แล้วครับแผ่แล้ว ดูครับแผ่พังพานนะฮะ
เออ
โอ้โห นี่นะครับ ดูแล้วขนลุกนะฮะ
ก็จังเป่าลูกโป่งเนาะ
นี่
หนึ่งสอง
ล็อกคราบอ่ะ ล็อกคราบ
หลอกค่ะสองโต อุ้ยตัวไหนเนี่ยกำลังแผ่เนาะ
นู่นครับนู่นอยู่ข้างบนนะครับผม อันนี้เป็นงูปล้องทองนะฮะงูปล้องทอง ขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึง นี่งูเผือก
บ่มีลูกบ่มี
แบ็คแลนด์เสด็จ
บ่มีบ่มี
บ่มีอย่างไหนมีอยู่อุ้มลูกมึงเนี่ย
ไส
นี่ นี่อยู่เห็นบ่ลูกผลนี้ในขอบหินน่ะเห็นบ่สีตัวที่เนี่ยนะโอ้โหให้บอกผมมึงได้กล่องเอาที่ไหนนี่ สวยเอง
อุ้ยสีงาม
สีสวยด้วย นี่งูเผือกนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวครับ
นี่เพิ่นแต่บ่มีแห้ง โอ้เลยมา
นี่อยู่นี่
บุ้ยมึงกี่ล่ะ
เออหัวมันขนาด
เอาไปล็อกสองนะครับล็อกสอง
อ๋อ ดีเนาะมีกุ้งคุณน้องขวัญ
จิ้งเหลน จิ้งเหลนปิงสีฟ้านะครับ
เออ อนาคอนดาหน่อย
ว้ายตกใจ
อุ้ยตัวเหี้ยเลยอุ้ยไปจากคนวิ่งลูก
อันนี้ยังไง
อนาคอนดา
โอ้ย
นี่ตัวนึงอยู่ในน้ำพ่อ
โอ้
พ่อ
ครับครับ
ตัวนึงอยู่ในน้ำ
โอ้ย
เห็นในหนัง
สุดยอดดีว่ะ
โอ้ยหนัวเนี่ยหนัวเนี่ย
เป็นแต่หนุ่มพี่น้องแต่บางครั้งมันเป็นแต่อันนั้นเป็นแต่นักขี่เนี่ยมันหนุ่มอนาคอนด้านะครับตัวนี้
มันมีสองตัวมันมีหัวสองตัวใหญ่
หลายอย่างเว้ย นี่ใส่ละออม
นี่ แมงมุมทารันทูระ เม็กซิกันลิสนี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับแมงมุมใหญ่ ถ้ากัดนี่ผมว่าตายเลย อันนี้ตัวตะกรวด ตะกรวดใต้
เออ อันนี้เขียดปาก อันนี้เขียดปาก
อันนี้ เหมือนกันครับผมแมงมุม แมงมุม ไม่เห็นในกล้องไม่รู้ อันนี้ไม่น่ามีนะ มีเปล่า
เออไม่ให้พายกันมา
ไหน
เพราะว่าอันนี้มาย่ามใดกับบ่มีใครเห็น เอาเขาจะหาเห็น
จะเห็นแล้วบ่จะบ่
ไปให้500
จะหาเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ถ่ายรูป
อย่าบอก
ปึ๊บเออเห็นแล้วนะดิ
พ่อแม่นนะ
เนี่ยโอเค เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับจะออกแล้วนะครับ ขออภัยไม่มีสัตว์เลี้ยง โอ้โห งูหลามแกนิส งูหลามแกนิสนะครับ
ไหน
ท่านผู้ชมนะครับนู่นลูกนู่นนู่นเห็นไหม
ไหน
นู่นนู่นเห็นว่านะลูกนั่นน่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมน่ะสีขาวน่ะเออนั่นแหละ
เคยมาแต่เมื่อก่อนแล้ว
ไป
เคยมาแต่เมื่อ
เฮ้ย
ออมมึงมันหายใจออม
โอ้เห็ดอกหงอกอยู่
โอ้ตัวบอกไงนะ
สองตัวเลยตัวนี้
งูเหลือม
เฮ้ยตัวไหนกำลังสู้ข้อกำลังสู้ข้อเฮ้ย
บ้านอันสองตัวนี้เหมือนกัน
ผู้ชายกับอังไง
สุดยอดอีดีครับ
ต้องอังตัวนี้ขวดไงเลย ไงเนี่ย
จงอางบ่
เขาบอก
ใช่หรอ โอ้ย กำลังเคยเห็น เห็นได้ในลูกเห็นได้ในโทรทัศน์ตกเว้ยอันนี้ไงอีดีว่ะ อู้ใหญ่เลย ผมขี้ลุกได้ไหม ผมหางทำแขนคนไหม
ผมยิ่งลุก
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันหาย
งูหน่อย
นี่มันหายกับแก่
อันนี้งูอะไร
อีพ่อ
ครับผม
มีงูหน่อย
ไอ้กับแก่
ได้ลูกกับแก่เลยอ่ะ
นี่ครับ
นี่งู
งูหางแหนใต้ครับ
เออน่าคือกับแก่อย่างนี้ว่ะ
โอเค
นี่เด็กกับแก่ลูก
เนี่ย นะครับ
ตากับคือโค้งหน้ากับคือ
ทับสมิงคางนะครับอันตรายนะครับกัด
คิดแต่ว่าโตเป็นงูงูซื่อ
ทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
โอ้ยมาแต่อันมาแต่งาอันนี้เว้ย
อ๋อ
เว้ยตะหยาน
งูเขียวอันนี้แหละที่มันหุ่งใช่แม่
บ่
เออ เออกับแก่นี่กับแก่
นี่สองตัว นี่สองตัว ใส่
มันก็เห็นแต่หางนั่นน่ะ
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
น่ะเห็นแต่หางคนอยู่สิมันสิออก
นี่
เอออุ้ยมันสิออก
มันก็เป็นอะไรสั่นล่ะ
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ในห้องไหนล่ะแม่
อยู่ในห้อง
โอ้มันอยู่ในห้องแม่ไตอุโมงค์คุณ
โอ้
หัวอยู่ไหน
บอล
ออกจากกระสอบ
เฮ้ยมันสิออกมันนี่ได้เด้นี่
อืม
มันออกได้
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผมมา ได้มาสวนสัตว์นะครับนครราชสีมานะครับเดี๋ยวผม ขอปิดคลิปนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมใส่แมสปิดจมูกนะครับช่วงโควิด -19 นะครับตอนนี้ก็ระบาดหนักนะครับรอบ3นะครับให้ทุกท่านได้รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สแต็กแดก Channel นะครับขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนทุกท่านสวัสดีครับ